ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการตัดชิ้นเนื้อเยื่อหรือของเหลวจากผู้ป่วยนั้น จะต้องถูกนำไปส่งตรวจเพื่อวินิจฉัยโรคโดยแพทย์เฉพาะทางที่เรียกว่าพยาธิวิทยาทำไมต้องเป็นพยาธิวิทยา ไปฟังคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้กันค่ะ การตรวจทางพยาธิวิทยา เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยโรคอย่างไรคะ
ค่ะการตรวจทางพยาธิวิทยานะคะเป็นหนึ่งในเครื่องมือสืบค้นเพื่อตรวจหาความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยนะคะแตกต่างกันตรงที่เราจะทำการตรวจโดยตรงเลยค่ะไปที่อวัยวะซึ่งแพทย์สงสัยว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นค่ะโดยแพทย์อาจจะทำการตัดอวัยวะออกมาทั้งหมดจากการผ่าตัดนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการตัดออกมาบางส่วนในบริเวณที่สงสัยว่ามีความผิดปกตินะคะชิ้นเนื้อเหล่านี้ค่ะเมื่อมาถึงมือพยาธิแพทย์แล้วนะคะเราจะทำการตรวจตั้งแต่ตรวจด้วยตาเปล่าค่ะเพื่อหาความผิดปกติที่เกิดขึ้นตลอดจนการตรวจภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะเพื่อการวินิจฉัยระดับเซลล์ค่ะจนได้เป็นคำวินิจฉัยสุดท้ายซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะเป็นข้อมูลที่แพทย์จะนำไปใช้ในการวางแผนการรักษาผู้ป่วยต่อไปค่ะ
ชิ้นเนื้ออะไรบ้างคะที่ต้องส่งตรวจทางพยาธิวิทยา
คำตอบก็คือชิ้นเนื้อทุกประเภทเลยค่ะที่ออกมาจากร่างกายของผู้ป่วยนะคะซึ่งมีได้หลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นเซลล์ที่อยู่ในสารน้ำเช่นปัสสาวะหรือน้ำไขสันหลังนะคะหรืออาจจะเป็นเซลล์ที่ได้จากการใช้เข็มเจาะดูดไปที่อวัยวะโดยตรงนะคะขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นชิ้นเนื้อที่ตัดออกมาบางส่วนจากอวัยวะบริเวณที่มีความผิดปกตินะคะหรือที่เราเรียกว่าไบออปซี่นะคะไปจนกระทั่งอวัยวะทั้งชิ้นเลยค่ะที่ได้ออกมาจากการผ่าตัดนะคะไม่ว่าจะเป็นปอดกระเพาะลำไส้หรือแม้กระทั่งแขนขาค่ะ
โรคที่จำเป็นต้องตรวจทางพยาธิวิทยามีโรคใดบ้างคะ
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะคะก็คือโรคมะเร็งสมมุติว่าผู้ป่วยนะคะคลำได้ก้อนที่เต้านมผลแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์บอกว่ามีก้อนจริงนะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่นะคะขั้นตอนต่อไปแพทย์จะทำหน้าที่ในการตัด ชิ้นเนื้อบริเวณก้อนเต้านมนะคะส่งมาให้พยาธิแพทย์ตรวจค่ะซึ่งพยาธิแพทย์นี่เองค่ะเป็นคนบอกว่าคนไข้เป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งนะคะผลทางพยาธิวิทยายังบอกถึงชนิดของมะเร็งระยะและการกระจายของโรครวมถึงการพยากรณ์โรคด้วยค่ะซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะคะเป็นข้อมูลที่จำเป็นที่แพทย์จะนำไปใช้ในการวางแผนการรักษาผู้ป่วยต่อไปค่ะ
ได้เห็นความสำคัญของการตรวจทางพยาธิวิทยากันแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะพาไปชมเบื้องหลังการทำงานกัน ห้ามพลาดนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน